ทุกคนคงจะทราบว่าทีมงาน Headlight Mag เนี่ยไปทำคอนเทนต์ให้กับแอปพลิเคชัน Go by Krungsri Auto ทีนี้ในนั้นเนี่ยเขาก็จะมีโหมดที่เรียกกันว่าเป็นสิทธิพิเศษอะไรบางอย่าง
ครับ ครับ
ที่ใครที่เขาไปโหลดแอปแล้วก็ใช้บริการเนี่ย Go by Krungsri Auto ก็จะมีฟีเจอร์ที่ชื่อว่า
ครับ
Go Wow นะฮะ ทีนี้ฟีเจอร์ที่รวบรวมสิทธิพิเศษสำหรับคนใช้รถมากกว่า
ครับ
สองร้อย รายการ มันก็จะมีโปรโมชั่นส่วนลดสิทธิพิเศษจากพันธมิตรชั้นนำเนี่ยที่นำมาบริการนะครับ อย่างเช่น บริการตรวจเช็คสภาพรถ สามสิบแปด รายการได้เลยโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย มีเติมลมยางไนโตรเจนไม่มีค่าใช้จ่ายบริการเคลือบกระจกรถ
ครับ
แล้วก็มีส่วนลดของกินนะฮะขนมกาแฟอะไรแบบนั้นนะฮะ
อืม
หรือถ้าเกิดว่าคุณมีคะแนนของบัตรเครดิตกรุงศรีหรือพวกกรุงศรี First Choice นะครับ ก็นำคะแนนเนี่ยไปแลกรับส่วนลดน้ำมันได้ด้วยนะฮะ
ครับ
ส่วนทางฝั่ง อี วี เนี่ยก็มีเหมือนกันก็คือแลกรับเครดิตสำหรับสถานีชาร์จ ซึ่งก็มีให้แลกนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกแบรนด์ชั้นนำของประเทศไทย
อืม
ที่มีหลายสาขาหาบริการได้ง่ายนะครับ แล้วก็หลาย ๆ สิทธิพิเศษคือไม่ต้องทำอะไรเลย ดาวน์โหลดแอป Go by Krungsri Auto แค่นั้นก็รับสิทธิพิเศษได้เลยนะครับ
อืม
ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ก็อย่าลืมไปโหลดกัน ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตามนั้นเลย